สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่อาณาจักรแห่งการอัปเดตในข่าวสารวงการเพลงไทยนะครับที่วันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าอัดแน่นแล้วก็เต็มเอียดอย่างแน่นอน กับรายการ NewsBeat จังหวะจีดจีดจี๊ดของคนฟังเพลง อยู่กับผมไผ่ปฏิพัฒน์เช่นเคยนะครับรายงานตัวเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงแบบนี้ใครไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตในวงการเพลงไทยและไม่อยากตกเทรนด์ต้องติดตามรายการของเราให้ดีๆครับและในวันนี้นะครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันบ้างไปพบกับช่วงแรกของเราเลย Beat Up มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของเราเลยดีกว่านะครับกับหนึ่งศิลปินคุณภาพนะครับอย่างพี่หนุ่ยณัฐการที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้ฝากผลงานเพลงในโปรเจกต์ The Empty Room นะครับอัลบั้มรวมเพลงเพราะๆสำหรับคนที่ไม่มีใครนะครับด้วยเรื่องราวของคนเนี่ยที่เจอมรสุมหลายๆทั้งสุขทั้งเศร้านะครับมารวมกันไว้ในเพลงนี้กับเพลงแข็งใจไว้อีกหน่อยนะครับด้วยเนื้อหาของเพลงนี้ที่ให้กำลังใจสำหรับคนที่เจอเรื่องราวต่างๆนะฮะให้ก้าวผ่านพ้นความเจ็บปวดไปให้ได้บวกเสียงร้องเท่ๆและมีเสน่ห์ของพี่หนุ่ยณัฐการนะครับทำให้คนที่ฟังเนี่ยไผ่เชื่อว่าจะต้องก้าวข้ามผ่านพ้นความเจ็บปวดแล้วก็เข้มแข็งขึ้นได้อย่างแน่นอนกับเพลงนี้เลยแข็งใจไว้อีกหน่อยครับ
รู้ว่าเจ็บ รู้ว่าปวด เมื่อบางคน บอกลาและทิ้งเธอไป ใจเธอโดนเขาทำ บอบช้ำรุนแรงเท่าไร ไม่อาจเขียนหรือพูดบรรยาย ทำให้เธอบรรเทาแม้จะเหนื่อย แม้จะหนัก ฉันเข้าใจ ที่เธอเผชิญอยู่นี้ จะมีความจริงเรื่องหนึ่ง อยากขอเธอฟังให้ดี เจ็บและช้ำที่ทิ่มแทงใจอยู่ตอนนี้ มาแล้วมันต้องไป พายุนั้นรอวันสลายแผลในใจต้องหายฟ้าที่มนมืดดำก็จะคลี่คลายและจางจากไป ขอเธอทนเจ็บไว้ แล้วเวลาจะช่วยเยียวยาในใจ อีกแค่เพียงไม่นานเจ็บแค่ไหนต้องหมดไปต้องพ้นไป แข็ ใจไว้อีกหน่อย พ้นและผ่าน ได้เมื่อไหร แล้วหัวใจ เธอเองจะได้เรียนรู้ ในความทรมาน ความเหงาที่เธอเจออยู่ มันจะสอนให้หัวใจเธอได้เข้มแข็งรอแค่เพียงไม่นาน พายุนั้นรอวันสลายแผลในใจต้องหายฟ้าที่มนมืดดำก็จะคลี่คลายและจางจากไป ขอเธอทนเจ็บไว้ แล้วเวลาจะช่วยเยียวยาในใจอีกแค่เพียงไม่นานเจ็บแค่ไหนต้องหมดไปต้องพ้นไป แข็งใจไว้อีกหน่อย รอแค่เพียงไม่นาน พายุนั้นรอวันสลาย แผลในใจต้องหาย ฟ้าที่มนมืดดำก็จะคลี่คลายและจางจากไป ขอเธอทนเจ็บไว้ แล้วเวลาจะช่วยเยียวยาในใจ อีกแค่เพียงไม่นานเจ็บแค่ไหนต้องหมดไปต้องพ้นไป แข็งใจไว้อีกหน่อย อีกแค่เพียงไม่นานที่พายุจะหมดไปเพราะน้ำตา แข็งใจไว้อีกหน่อย
มาต่อกันที่วงดนตรีอินดี้กันบ้างดีกว่านะครับอย่างวงนี้เลย 2549 นะครับกลุ่มวงดนตรีที่เกิดจากกลุ่มเพื่อนในสมัยมหาวิทยาลัยนะครับและได้รวมตัวกันเนื่องจากเขาเนี่ยมีความรักในเสียงดนตรีเหมือนกันนะฮะและตอนนี้เขามีซิงเกิลใหม่มาฝากกันด้วยกับเพลงนี้เลยเช้ากลางวันเย็นครับ
ไม่ว่าค่ำดึกดื่นในหัวใจฉันยังรอเธอ ท้องฟ้าไม่เคยสดใส
ซึ่งเพลงนี้นะครับได้พี่ดาวนักร้องนำเนี่ยนะครับแต่งไว้เมื่อ 10 ปีก่อนเนื้อหาก็จะเป็นความรักสมัยวัยรุ่นนะครับที่อยากจะใช้ชีวิตหรือว่าใช้เวลากับคนรักนะครับทั้งเช้ากลางวันเย็นนะครับแต่เมื่อความรักที่คาดหวังไม่สมหวังเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าความรักจะจบไปแล้วแต่ในใจลึกๆเนี่ยยังคงคิดถึงเขาอยู่นั่นเองครับจากสไตล์ดนตรีร็อกที่หนักหน่วงและค่อนข้างที่จะฟังยากนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะได้ปรับดนตรีให้ฟังง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของความเป็น2549 อย่างแน่นอนและเพลงนี้เนี่ยได้ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือได้พี่สแตมอภิวัฒน์นะครับมาแต่งท่อนโซโล่กีตาร์ให้ด้วยทำให้เพลงนี้เนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
รู้สึกอ่อนไหว นั่งปล่อยใจไปกับสายลมทิ้งให้ลอยไปเวลาให้ผ่าน อยากรู้ คนเมื่อวาน ป่านนี้ เธออยู่ที่ใด ฟ้ายิ่งมืดลง ฉันยิ่งนั่งทนไม่ไหว รักเธอมากไป จนใจสุดโทรม เฝ้ามอง ภาพเดิมๆจดจำ ไม่เคยจางหายจากใจ คืนทั้งวันทั้งปีที่มันผ่านพ้นไป เรื่องมากมายที่อยากคุยอยากจะใช้ช่วงเวลาอยู่กับเธอ กับเธอ ทั้งเช้ากลางวันตอนเย็น ไม่ว่าค่ำดึกดื่นในหัวใจฉันยังรอเธอ ท้องฟ้าไม่เคยสดใส เหงาเดียวดาย นับตั้งแต่คืนวันที่เธอจากฉันไป ทุกเช้าเราเจอกัน สิ่งที่ฝันในวันนั้นแต่แล้วก็ทิ้งให้ชีวิตฉันเหลือเพียงลำพัง ทั้งเช้ากลางวันตอนเย็น ไม่ว่าค่ำดึกดื่นในหัวใจฉันยังรอเธอ ท้องฟ้าไม่เคยสดใส เหงาเดียวดาย นับตั้งแต่คืนวันที่เธอจากฉันไป ทั้งเช้ากลางวันตอนเย็น ไม่ว่าค่ำดึกดื่นในหัวใจฉันยังรอเธอ ท้องฟ้าไม่เคยสดใส เหงาเดียวดายนับแต่วันที่เธอจากฉันไป
ถ้าจะพูดถึงวงดนตรีอินดี้นะครับที่โด่งดังใน YouTube แล้วก็ฝีมือดีนะครับต้องนึกถึงวงนี้เลยกับ SomeMary วงดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปนะครับที่มีเพลงฮิตอย่างแค่เธอคนเดียว
เธอแค่คนเดียว
และเข้าใจผิดครับ
ฉันเองเข้าใจผิด
และตอนนี้นะครับพวกเขากลับมาแล้วพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะฮะที่ได้พี่เคนนักร้องนำของวงเนี่ยแต่งขึ้นจากประสบการณ์จริงนะครับใครไม่เจอนี่ไม่รู้เป็นอันขาดเลยนะครับเขาได้ถูกผู้หญิงคนนึงทิ้งไปโดยไม่มีคำบอกลาหรือไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักอย่าง จึงทำให้เป็นคำถามติดค้างอยู่ในใจนะครับว่าทำไมเธอจะต้องไปนะฮะจนกลายมาเป็นเพลงนี้นั่นเองกับกรอบความคิดครับ
กลับมาได้ไหมเพื่อบอกฉันว่าฉันได้ทำผิดหรือเธอนั้นคิดจะไปจากกัน ทุกครั้งที่มองรูปถ่ายของเธอ ทุกคราวก็ยัง และทุกๆความรู้สึก ทิ่มแทงหัวใจของฉันเอง ในวันที่เธอนั้นไม่อยู่ เสียงเธอ คิดอยู่ โว้ โว้ กลับมาได้ไหม เพื่อบอกฉันว่าฉันได้ทำผิดหรือเธอนั้นคิดจะไปจากกัน โปรดกลับมาบอกฉัน ชีวิตจะได้ไม่หลงผิดอยู่ในกรอบความคิด ทุกครั้งที่มองเห็นคนเคียงข้างกันฉันเองก็ยัง และทุกๆวันเฝ้ารอเฝ้าคอยว่าสักวันจะพบเธอ แต่มันมีเพียงแค่ความว่างเปล่า ทุกวัน ที่ฉันรอ เธอ กลับมาได้ไหม เพื่อบอกฉันว่าฉันได้ทำผิดหรือเธอนั้นคิดจะไปจากกัน โปรดกลับมาบอกฉัน ชีวิตจะได้ไม่หลงผิดอยู่ในกรอบความคิดที่ฉันเอง ก็ยัง เสียใจ กลับมาได้ ไหม เพื่อบอกฉันว่าฉันได้ทำผิดหรือเธอนั้นคิดจะไปจากกัน โปรดกลับมาบอกฉัน ชีวิตจะได้ไม่หลงผิดอยู่ในกรอบความคิดกลับมาได้ไหม เพื่อบอกฉัน ว่าฉันคือคนผิดฉันคือคนผิดเธอได้ทำผิดโปรดกลับมาบอกฉัน อีกครั้งโอ้ชีวิตจะได้ไม่หลงผิดอยู่ในกรอบความคิดที่ฉันเอง ก็ยัง เสียใจ โอ้
ทิ้งท้ายไปด้วยข่าวคราวของศิลปินคุณภาพอีกหนึ่งคนกันบ้างดีกว่านะครับอย่างน้องเอมสาธิดาที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีซิงเกิลแรกในโปรเจกต์มันค้างอัลบั้มที่รวมเพลงของเหล่านักล่าฝันจาก
ว้า ว
True Academy Fantasia Season 11 กับเพลงนี้เลยเปิดใจไม่เปิดตัว นอกจากเพลงนี้นะครับน้องเอมยังได้โชว์ความสามารถแต่งท่อนแรปไปแล้วนะครับยังได้โชว์สเต็ปใน MV เพลงนี้อีกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยไผ่จะมีเบื้องหลังการถ่ายทำ MV และก็ความรู้สึกของเธอมาฝากกันด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เอมสาธิดานะคะ วันนี้เอมก็ตื่นเต้นมากได้มาถ่าย MV เพลงเปิดใจไม่เปิดตัวนะคะ
รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน
เป็น MV ตัวแรกในชีวิตเนาะเราก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา อยากทำให้มันดีค่ะ เพราะว่าเพลงนี้พี่แม็กซ์สลันแล้วก็ทุกๆคนทีมงานทุกคนตั้งใจมาก เอ็มอยากจะฝากทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้เอ็มด้วยนะคะใน MV ตัวแรกเพลงแรกค่ะ ชื่อว่าเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวยังไงก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนกันเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะคะ
ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไง
และตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รู้อันดับชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์นี้นะครับจะมีเพลงไหนที่ฮิตอันดับเพลงไหนจะขึ้นจะลงนะครับกับช่วงนี้เลย Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 นะครับกับเพลงจากเก่งทัชยะซิงเกิลล่าสุดนะครับที่มีเนื้อหาแบบเกรียนๆกวนๆและก็ได้สไตล์ดนตรีแบบฟิวชั่นผสมผสานความเป็นเอกลักษณ์แบบเก่งทัชยะโดยตรงนะครับกับเพลงนี้เลย Epic ครับ
You make me cry. You are sunshine. Love you. Rock never die. You make me smile. You make me blind.
Beat Hit Number 4 นะครับถึงแม้ว่าจะปล่อยเพลงนี้ออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแต่เพิ่งจะเข้ามาเป็น New Entry ประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับกับเพลง Live Station เพลงที่ 3 จากเสลอกับเพลงไม่เหมือน
เธอเองก็ต้องเข้าใจเคยเหมือนเธอไม่เธอต้องเปลี่ยนไป
Beat Hit Number 3 นะครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 3 ของเราจนได้นะครับกับเพลงที่มีเนื้อหาเศร้าๆในทำนองของอิเล็กทรอนิกส์ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวนะครับซิงเกิลล่าสุดจากพี่โดมปกรณ์ลำกับเพลงนี้เลยรักแค่ไหนไม่เคยพอครับ
ฉันไม่รู้ ต้องรักให้มากแค่ไหนถึงจะพอ
Beat Hit Number 2 นะครับตกลงมา 1 อันดับนะครับกับเพลงของคนอกหักนะครับที่อยากจะให้เลิกฟูมฟายเลิกร้องไห้เลิกเสียใจแล้วก็หนีไปกับเดอะจักหนีไปด้วยกันเลยเข้าป่าครับ
กันให้เธอหมดแล้ว มันเจ็บจะไม่ทนต่อไป
และตอนนี้นะครับก็มาถึงเวลาของ Beat Hit Number 1 นะครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ของเราจนได้นะครับกับเพลงที่คุณฟังแล้วเนี่ยจะต้องหยุดแล้วก็ dance ไปกับเขานะครับกับเพลงซิงเกิลล่าสุดของถังเบียร์เพลงนี้เลย Shut Up and Dance ครับ
Shut up and dance. Everybody dance. Come on. Shut up and dance. Yeah, everybody.
จบไปแล้วนะครับกับการรายงานอันดับชาร์ตเพลงประจำสัปดาห์นี้ของเรานะครับเป็นยังไงกันบ้างฮิตแล้วก็จี๊ดโดนใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่า ส่วนสัปดาห์หน้านะครับจะมีเพลงไหนขึ้นเพลงไหนลง และเพลงไหนจะเข้ามาเป็น New Entry ประจำสัปดาห์อย่าลืมติดตามกันให้ดีกับช่วงนี้ของเราเลย Beat Hit Top 5 บอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยข่าวสารของเราอัดแน่นแล้วก็เต็มอิ่มจุใจกันเลยใช่ไหมล่ะนะครับบอกได้คำเดียวเลยว่าสุดยอดรอดทองช้างตรงนี้นะครับส่วนใครที่พลาดรายการของเราตอนไหนนะครับไม่ต้องห่วงสามารถดูรีรันได้เลยในวันพรุ่งนี้ 11 โมงตรงนะครับและสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยที่ Official YouTube นะครับและมีอีกหนึ่งช่องทางสามารถดูรายการของเราออนไลน์ได้ตรงนี้เลยนะครับและวันนี้นะครับผมไผ่ปฏิภาณช่วยเจริญหมดเวลาลงแล้วนะฮะสามารถมาติดตามรายการของเรากับ NewsBeat จังหวะจีดจีดจี๊ดของคนฟังเพลงได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงทางช่อง The Living Show วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ